ปิงปองธงชัยกรรมตามสนองโดนแกล้งให้กินอึหมา วีรกรรมเกือบโดนจับที่ต่างประเทศ นักแสดงอารมณ์ดีปิงปองธงชัยเปิดวีรกรรมสุดแสบในวัยเด็กซนมากถึงขนาดเคยอึใส่โอ่งน้ำให้พ่อแม่กิน จนโตมาถูกเพื่อนแกล้งหลอกให้กินอึหมา ลั่น เป็นกรรมเวรตามสนองที่ทำไว้ในวัยเด็ก พร้อมเล่าเรื่องเกือบโดนจับที่ต่างประเทศเพราะแต่งตัวเซ็กซี่ในรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด ได้ข่าวว่าตอนเด็กโดนแกล้งหนักปิงปอง ส่วนใหญ่คือแกล้งเขาค่ะ คือชีวิตมันต้องสู้นึกออกไหมตอนเด็กๆเกือบตายนะ แม่เอากับข้าวไว้ในครัวแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนที่ตะกละตะกลามมากใช่ไหม ครัวมันจะมีตู้ที่ใส่กับข้าวหลักเป็นตู้ใหญ่ก็จะมีที่วางพวกหม้ออะไรอยู่ข้างบน แม่ก็เอาไข่พะโล้ไปวางไว้ข้างบน เราอยากกินมากเลยปีนตู้กับข้าว พี่สาวหันมาเรียกปิงปอง ไม่ทันแล้วตู้กับข้าวล้มทับเราเลย คือตอนนั้นเด็กมากยังไม่เข้าโรงเรียนเลยแต่รอดค่ะ พี่สาวต้องแงะตู้กับข้าวออกมาไม่ตายค่ะ แข็งแกร่งก็คือธานอสของจริง แกล้งใครแล้วรู้สึกว่ามันรุนแรงปิงปอง แรงที่สุดกินอึก่อนฉันจะโดนเพื่อนแกล้งให้กินอึฉันโมโหพ่อแม่ที่ดุเราเมื่อก่อนที่บ้านจะมีโอ่งแล้วโอ่งอันนี้จะเป็นที่กรองน้ำที่เราวางไว้หน้า บ้านแล้วทุกคนก็จะมากรอกน้ำใส่ตู้เย็นจากอันนี้ เรารู้ว่าพ่อแม่จะมากินน้ำจากโอ่งมังกรพลาสติกเล็กๆที่วางเอาไว้ทำไมพ่อดุจังแม่ดุจังเดินเข้าไป ปุ๊บนั่งบนโอ่งค่ะแล้วอึใส่เลยแล้วเราก็นั่งขำเนื้อพ่อมากินน้ำกลับมาเหนื่อยเหนื่อยน้ำแช่เย็นพอพี่สาวมาเปิดดูไว้มีอึลอยอยู่ในโอ่งกินกันทั้งบ้านค่ะจบตอนอนุบาลแล้วพ่อเขาก็จำไว้ไอเด็กนี่มันเด็กร้ายแต่กรรมเวรมันโตมาโดนกรรมเวรเอาคืนให้พ่อแม่กินอือมันบาปนะพอตอนโตมาหิวมากเหมือนที่เราทำกับพ่อแม่เอาไว้เรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมกับแก๊งเพื่อนมันเหนื่อยมันหิวลงมาซุ้มอาหารซื้อขนมแบ่งกินถุงหนึ่งจะเวียนกันกินก็หยิบกิน เธอฉันกินบ้างพอถึงตาเราก็หยิบกินปุ๊บกินกินกินเข้าไปรสชาติมันไม่ใช่ขนมช็อกโกแลตแล้วมันเป็น feel เหมือนฟางความรู้สึกเหมือนฟางแห้งๆไม่ได้กลิ่นและเห็นว่าเพื่อนหัวเราะกันงึกงักงักก็เลยเอามือมาดูอีดอกอือหมาแห้งค่ะมันเอามาใส่ถุงขนมแล้วให้เราหยิบกินนี่แหละกรรมเวรยังคบอยู่ไหมเพื่อนปิงปองยังอยู่เมื่อวานนี้ก็ไปด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะอยากรู้ว่าทำไมไปโดนจับที่ประเทศจีนปิงปองไปจีนมาแล้วประเทศจีนเขาเป็นประเทศที่แบบว่าต้องมีกฎมีระเบียบประเทศเขาก็สวยงามคือเราไม่รู้ก็เลยแต่อากาศมันหนาวไงประมาณลบลบหนึ่งองศาเราก็ใส่เสื้อเซ็กซี่ตามสไตล์เราแล้วก็มายืนอยู่ที่อ่าวแล้วก็มีคนถ่ายรูปใช่ไหมเราก็เปิดตอนนั้นใส่เสื้อกล้ามครอปเอวลอยโชว์พุงเขาก็มาเห็นว่าเราแต่งตัวควานควานเขาก็เลยมาเป่านกหวีดแป๊ดแป๊ดเขาก็ถามว่ามาทำอะไรที่ประเทศเราทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้แล้วก็จับเราไปมุมหนึ่งเรากับเพื่อนก็ใจดีสู้เสือยิ้มไปอะไรไปสุดท้ายเขาก็บอกว่าไม่หนาวเหรอ you not cool แค่นั้นเองหัวเราะใส่เสื้อสิใส่เสื้อเราก็เอาเสื้อมาใส่หลังจากนั้นเราก็เลยต้องปิดไว้อย่างนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อเขามีกฎระเบียบ หลังจากนั้นฉันก็เลยใส่เรียบร้อยทั้งทริปเลยค่ะ เพราะฉันไม่รู้ไง สามารถติดตามเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด ได้ที่ช่องทาง Facebook วีดู YouTube วีดูวันพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกา